สวัสดีครับ ถ้าจะนึกถึงกล้ามเนื้อที่มีอิทธิพลต่อการห่อของไหล่นะครับผมก็คงหนีไม่พ้นกล้ามเนื้อตัวเมนหลักตัวใหญ่แล้วก็คือกล้ามเนื้ออกนะครับผมแต่เชื่อไหมครับว่ามีอีกกล้ามเนื้ออีกหนึ่งมัดนะครับซึ่งเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กๆนะครับซึ่งอยู่ภายใต้ความหนาแน่นของกล้ามเนื้ออกนะครับผมเขาชื่อว่า subclavius ครับผมจุดเกาะเขานะครับอยู่ตรงบริเวณใต้กระดูกไหปลาร้าเฉียงออกไปทางส่วนปลายนะครับผมอีกจุดหนึ่งก็คืออยู่ตรงบริเวณรอยต่อหรือข้อต่อตรงบริเวณซี่โครงซี่ที่1นะครับผมหน้าที่เขาก็คือดึงปลายของกระดูกไหปลาร้านะครับลงมาด้านล่างนะครับผมหรือว่าช่วยสร้างความมั่นคงเวลาเรามีการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อหรือว่าข้อต่อตรงบริเวณหัวไหล่นะและก็ subclavius ตัวนี้นะครับเกี่ยวข้องอะไรกับไหล่ห่อและเกี่ยวข้องอะไรกับการร้าวลงแขนนะผม ส่วนใหญ่คือถ้าคนที่ไหล่ห่อคอยื่นหลังค่อมนะเวลาเขาหายใจเนี่ยเขาไม่ได้หายใจแบบเปิดอกนี้นะผมเขาไม่ได้หายใจแบบการขยายทรวงอกนะเขาจะหายใจแบบสไลด์ขึ้นด้านบนซึ่งโดยธรรมชาติของคนที่มีภาวะไหล่ห่อหรือหลังค่อมนะผมช่องว่างของไอตัวโพรงประสาทกับระบบหลอดเลือดที่อยู่ระหว่างกลางระหว่างไหปลาร้ากับซี่โครงซี่ที่1นะผมมันก็จะตีบแคบอยู่แล้วนะครับผมโดยโครงสร้างนะผมแล้วถ้ามีการเคลื่อนไหวซ้ำๆการใช้งานซ้ำๆขององศาหรือทิศทางนี้นะครับผม ยิ่งทำให้ตัวโพรงนี้หรือว่าช่องว่างนี้ยิ่งตีบแคบลงนะผมดังนั้นคือการสั่งการแล้วก็การไหลเวียนของระบบหลอดเลือดที่เลี้ยงลงแขนนะครับผมมันก็จะลดน้อยลงนะครับผมปัญหาคือมันจะมีการปวดเมื่อยหรือมีการร้าวบางจังหวะหรือว่าบางองศานะครับผมยิ่งนานเข้านะครับผมปัญหาเหล่านี้นะครับยิ่งมากขึ้นนะครับผมคือเอฟเฟกต์หรือปัญหาของคนที่มีภาวะพวกไหล่ห่อนะครับผมจึงมีผลมากกว่าปกตินะครับผมซึ่งจริงๆไม่ใช่แค่คนไหล่ห่อหรือคอยื่นนะครับผมหรือว่าหลังค่อมที่เกิดปัญหานี้นะครับผมคนที่มีการเคลื่อนไหวซ้ำๆนะครับผมพวกเล่นกีฬาพวกประเภทเทนนิสหรือว่ากอล์ฟพวกนี้นะก็สามารถทำให้กล้ามเนื้อตัว subclavius ตัวนี้นะครับเกิดการตึงได้เช่นกันนะครับผมซึ่งปัญหาเหล่านี้นะครับเราจัดอยู่ในกลุ่มของ officesyndrome หรือว่า thoracic outlet syndrome นะครับผมและวันนี้นะครับผมจะพาเรามายืดกล้ามเนื้อตัวนี้กันนะครับก็คือตัว subclavius ครับไปดูครับ หนึ่งนะครับก็คือหาพื้นที่เราสามารถนั่งได้สบายๆนะครับผมเสร็จแล้วนะครับใช้มือนะครับข้างที่เราจะยืดนะครับ วางตรงบริเวณกึ่งกลางของขาที่แยกนะครับผมให้อยู่ลักษณะนี้นะครับนั่งตรงนะครับเสร็จแล้วให้โน้มตัวไปด้านหน้านะครับลองเทสตัวไปด้านหน้าและมือแตะตรงอกเราถ้าอกนิ่มนะครับผมนั่นแสดงว่าเราจะยืดตัว subclavius นี่ง่ายนะครับแต่ถ้าสมมติเหมือนเราเกร็งอกนะเมื่อไหร่ที่อกตึงเมื่อไหร่กล้ามเนื้อตรงนี้ที่อยู่ด้านล่างนะครับเราก็จะยืดไม่ได้เลยนะครับเพราะมันจะยืดไม่ถึงนะครับผมนั่นคือพอเราจับนะครับโน้มตัวด้านหน้าอกไม่ตึงเสร็จแล้วนะครับใช้มือนะครับ คลำหาตรงบริเวณกระดูกไหปลาร้านะครับผมเสร็จแล้วจับตรงบริเวณด้านล่างนะครับผมแล้วก็ไต่มาตรงบริเวณ ตรงใกล้กับตรงกระดูกหน้าอกนะครับผมแล้วก็ ให้กดนะครับผมให้กดเบาๆนะครับกดก่อนนะครับผมใช้นิ้วนะครับ กดล็อกไว้นะครับผมเสร็จแล้วให้ค่อยๆโถมตัวมาด้านหน้านะครับ 1นะครับผมกดให้แน่นนะคะให้ firm แล้วดึงลงมาด้านล่างดึงลงมากดและดึงลงนะครับ กดลงนะครับเบาๆแล้วก็ดึงลงนิดนึงครับแล้วก็ให้โถมตัวมาด้านหน้าลักษณะนี้นะครับ1กดด้วยโถมมา2แล้วก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ3 4 5นะครับ หลังจากที่เรายืดตัว subclavius เสร็จแล้วนะครับให้ยืดอกยืดแขนตามด้วยนะครับผมยืดอกท่านี้ครับแค่เปิดแขน basic ธรรมดานะครับผมเสร็จแล้วให้กางแขนกว้างนะครับแล้วก็ดันไปด้านหลัง เปิดเฉยๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้คว่ำนิ้วโป้งลงนะครับแล้วก็เหยียดไปนะครับ นี่นะครับถ้ายังไงให้ลองกลับไปทำกันดูนะครับ